ဝါလကေနီလကေဟာလကေပုဖွဲပုကတဲ့နော်နီယာထီတော်လာတာတော့လေပွာနီယာအဘပကောချခလချီနော်ပွာလေအဘပေတော့လေမဲဆော့ เฮ้ยแม่กูนะได้เลยไปเราเลยแม่กูว่าเด้อเอาไปโตละแต่เนี่ยไปแค่เจาะตาสาวีมาเนาะไปเจาะตาสาวีทางใหญ่ลอยกระทงบ้านเริ่มเหมือนเรือชัยเอาไปปกเลยสาวีโลกเวดากันพละขีพละมาเนาะ วันนี้แต่เซบามือเพดอลี่ปุ๊บไปบ่เนาะเลยเลยเลย ซอลือเปซอลือเป ไอ้เด้อ เอาไป เพชาชูเลยเนาะ
ชอบไทยเราชื่อ
เลยเลย เวยเบลันได้ชอ
ชอคีเบ
ชอคีเบนะ
ตะเบ็ดกิโลเบล
เล่น <laughs> ตะเบ็ดกิโลเบลนะ
กิโลเบล
<laughs> แต่บ้าคีเบคีเบก็กิโลยาว
อันนี้จันดอกคีเบมาเยอะคีเลย
แม่เอาไปชอตะไมเนี่ยเวเนี่ยนึกพอชีออนอทีเชปะ
วิวเลย
ฮะ
ชอวิว
วิวน่ะ ตะปลาแบบเนี้ย เราตีกลาเราเลย ป่าป่วยดราปควาบาดูบาเดน่ะนะ
เราบอกว่าเตะชุดเหล็กเตะชุดเหล็ก
ไอ้ยาซีเกตไอ้จืดบาดป่ะ
จอดอะไรเตะชุดก่อน
จอดอะไรเตะชุด เลยนะปุ๊บปุ๊บญาอืญาอื เว้ย เอาบาญาอืทีเลย
เนื้อหมูอ่ะ
พี่มีให้ตื่นเลยป่ะ แกเดี๋ยวกว่าจั่วดิ บาดาพี่มีให้นะฮะ กว่าแต่ มาเนี่ย อ๋อเริ่มไม่ละ น่าด้วยอันนั้นบลีชาวเวชาวเวปอปลา เลยเปิดโดโอตอยดอล บับเขบักกาดอที่ดาน
ก็
ฮะ
เอาอะไรวิธีหมอ
อ๋อ เออเนี่ยก็เล่นสามปีเล่นวิธีที่อีจะที่วันว่ามันเขดาลน มันบลาพอดอ่ะพี่ สิคือล้อผู้ป่วยปนเนาะ
去河里有的，
嗯
去河里。
嗯，这会的捞上来。แก้ปลาช่วยนะพี่นะ
这个得说吧，啊，熊吧，熊的本没多的你把慢慢说过来。
อืม 呀嘞，完了嘞！伊啥他跑学校跑了嘞呢？
我了呢，为啥住了呢？为了，你还为了穷木了吧？
你到了？
老吧。
还让到什么？
找穷木娃回来，
嗯。
一啥是穷木啊？那个买哪位就讲。
แต่ความไม่มันตาอีสาเชียว อีสาเชียวอีสาเชียว
这，你在这里，
อีสาเนี่ยตาสีชมพู มันคือกว่าปะ
那是就不。
ไม่บ้าเลอีสาเนี่ยยอสีชมพู เออตากันเนี่ยล่ะ เออตากัน
哦，一旦是中部。
อ่ะ
<laughs> 这一旦你是中部个，几到就这。那说到说人家讲。哦，没不呢？嗯，那车开，
มาเลย
那车开，还不会那么的，
มาเลย
那么就跑出来了。
พอได้แล้วพอได้แล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
บ้าเนาะ
จ้าปุ๊บปุ๊บเล่นเนาะพอได้เลยพอได้เลย อ่ะละ
บิดดูเลย
ช็อกโกแลตทีปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเนาะช็อกโกแลตที นี่ไงเดี๋ยวเอาไปตาวิดาลีนะ
เอาวิทอดเลยนะ
ฮะ
เอาวิทอดเลย
เอาวิทอดเลยเอาไม่วิบาช็อกโกแลต
KFC 这个มา KFC เลยไม่ KFC ว่ะ KFC กลับมาดูเลย
ไอ้ยาตีเลย
ว่าเบื่อเบื่อเบื่อ
แกผู้ควายว่าที่ดอลลาร์ดอแค่ก่อนที่ดอลนะแค่ว่าเลยเจาะโชตาตาวิที่นะเจาะตาตาวิไม่วิเราไปเฮดโดดเลยเฮดพอตาดนะ ดอกโคเลยจะตั้งมาเนี่ยดี
เนี่ย 这个没啦？
เด็กคนนั้นนะ
这个哎呀，那这个那个，我来这个那个我那到我。我ที่ อายัน这个么不？
เนาะ
ที่โล这个多牛了。啊，不还物业呢？
ดิ
มาเลย我这个出嘛，就提多少啊？提就
几个小的呢？
来，你好，提大瓜。 <laughs> ถือว่าตอนพ่อควรไหนเลย
พ่อควรอ๋อเบียร์เป้เลยพ่อควร
ไม่เอาเบียร์นี่เลยอันนี้แกหอทอดมีเลย เอาเบียร์พัดดูเลย อ๋อทำไมคนใหญ่เจ๊
พ่อควรเอาเบียร์เป้เลยว่าแต่มันก่อยกว่าจุเล่มาเจ๊เจ๊เจ๊
โอ้โหที่เลย
但是把那个把可可那个玻璃，包括
ตาว่าวิเลย น่าปกพูดเลยจ้ะ
那黑人那不把女。
ประมาณนี้เพราะว่าเอาไว้ได้ the camera แล้วมันก็
มุนาละมุนาละ
ฮัลโหล ปลนะปลนะบัว ความมีที บัว มันบัวกันหลายว่ะเว้ย หลายเลย
แต่ยอมมันได้ช่วยเราแต่ยาเดียว
แต่ยอมเราเลยกันได้ สุนัขตัวบินะ ว่าปะเชียเด้อ ปะเชีย
ชีได้ชีไหม
มาเคยเยอะแล้วเนาะก็เบอร์เลย
แล้วก็เบอร์เลย
เบอร์กว่าใจเลย
ปะเชียปะละชีปะ
ชีเนาะ น่าดูหรือเปล่า น่าดูเปล่าแต่ยอดเจ๋ว
แต่ยอดลอลี่ปะว่านะ
เลยชอบเลย อันเล่ อันเล่บอลเนี่ยไม่ได้ แต่กูจะเจอ ไม่ได้พูดตอนนั้นเลย ปกคุยขวาไปที่ผม นี่ก็ได้
แต่นอนวิท่อน
นอนวิท่อน
เราที่กลาเรา
หนูวิอยู่เนี่ยเราก็จะต่อเลย เอ๊ะ กลับเบอร์กลับเบอร์แบบว่าแล้วปัจจุบันใส่เยอะจริง กลับเบอร์เยอะเลย ก็ แก หัวเลย อีมาเนี่ยเลยทบคอเสือกันเนาะจอดตาวิ่งหนีเลย ที่เราจะที่เราหนีว่าที่เราก็ดีเด่น บอลเลย
บอลอะไรเนาะ
จ่อจ่อ
ที่เดี๋ยวเราเลิกเลยไปเราแค่ก่อนนะปุ๊บปุ๊บ โอ้ดีดีช่วยกันเอาไป ผู้ชิลาเดี๋ยวเนาะ
ผู้ชิลา สวัสดีเซลีดับเบิล
ดอนอะไร
ทีตีดีซีตี
ช่วย ก็เซว่าเนาะ
มาเลยน้ำมูลเนาะ
อืม
แล้วก็คนละที น้ำมัวเด้อเว้ย
มัวเลยนะมัวเลย
น้ำมัวเปียเว้ยบ่ชิลาเนาะ โอ้โหบ่ชิลาไปเข แกบ่ชิลาเว้ยเนี่ย ตีตีเหรอ ตีตีเลยไปตัวเว้ย
ตีช่วย
ตีช่วยเลยไปตัว พึ่งเราดิ คุยขวาเราไปเจียว ปวดดูไปเด้อ ตึกรอบเลย
ผ่านนี้หน่อย
มันเบลได้หรือลอยละ โอเค กับเว้ยเดี๋ยวปลอตนั่นมีป่ะ ปลอ ปลออาร์มเลย เฮ้ย จะลุกปลอเลย
โลละบ้าน บากอเลยเนาะ
ผมน่าว่าไม่ออกผมมาปลอแล้วเจ็บ
เอา
อาชีได้บ้ากว่าเลย อาเชอได้บ้ากว่าเลยฮอได้บ้ากว่าเลย โอ้โหแล้วว่าไอ้ชั่วโมงอาจารย์เนาะ
วิเลยเนาะ
วิเลยเว้ยวิเลย
เที่ยวกันแล้วอ้อหลัง
ที่เราแต่แล้วก็อ้อ
ดีดีดี เออผู้พอที่ไงเดินเมมีละลีเนาะเมมีตามีละลี เลยเนาะ ช็อกโกแลตทีเนาะ โอเคช็อกโกแลตที ญาอือทีเนาะ ช็อกโกแลตทีเดือดควาพันนี่ไป แล้วเนี่ยอูติจีอูติจีเว้ยอูติจี
แต่นะ ว้า อ๋อนี่กี่ปูได้ไงเนาะ
เก็บปรุงเลย
วันนี้จะหล่อแล้วแกก็
มันไม่เป็นละ
ฮะ เอาเลยฮะให้ชิ้นเอาเหรอ
แก แล้ว ยาละยาละ
มาละไปนะวิลลี่เลยปอกควาซะ
เนี่ยบอกว่าซะ
บ้าจี้ป่ะ
มาต่อไปดิว่าคิวิกาอดมคา
ปัวปัวเลยเนาะ เอาไปกี่กุดเนาะ เลย
ที่ชาที่ชา
เดี๋ยวเลยมุยโตมุยโต
มุยโตเดมเร
ช็อกโกแลตที่
ช็อกโกแลตที่
ว้าสามเบียเนาะพี่จ้าเนาะ
ที่ชาว่ามาเตอร์ขวายกคือ
บ้ามาเตอร์ขวายกแกเลยอดบอดี้
เดี๋ยวนี่ก่อนเลยล่าเดี๋ยวว่าก่อนที่ออที่ละ
ยาฮะ
ก่อนที่ออดมองละ มาช่วยลากทอดิไปเลยสามเบียนี่นะ ไม่มาอะไร
บ้าก็พอ
ลอติกละไว้ดิ
ไม่วิวาโชเกนะเว้ย
เดี๋ยวก็ลืมเบรีบ้านหลอมมา ผ่านนี้ อ๋อ
<laughs> เล่นเนี่ยเดมเรครับ เดมเรเดมเร
มันก็ตีมาละ
เอาจอชายเดม
แพ้มัวก็แพ้โอ้ฮีกันเนี่ย อะไรแล้วเนี่ย จะที่หมอดูเนี่ยเรียบร้อย
โอ้อะ
ไอ้กี่ข้าวกันปะ
อ๋อ ยาจะเดมเรกันดิ
อ่ะ
นี่ก็เกเลยอ่ะ
อ๋อเรากินเลยอ่ะ
เด็กกินเลยนะ
เดี๋ยวก่อนไปพูด
เกเลยก็เกพูดละ
มาเอาอีกทีเลยดิ หักคือระดับเยอะเลย
เฮ้ย ไอ้ตัวน้อยๆน่ะ
อ๋อมาได้เลย มาติกลาเนาะ
อ๋อมอนิเตอร์บอกมาแล้ว
เจอแล้วเนี่ย
ฮัลโหลแล้วดูก็ได้จุดเดียว จริง ไอ้ยา
เขาท่าวะ อันนี้กินเนาะ
นี่โอเจนี่
เอาไปเย่โอลิจีเกีย
เนี่ยโอ้เขาท่าดิ
ครับผม ครับ
เดี๋ยวน้องชนยัน
ก็ไปแล้วครับ
ปอกว่าหาซา
สัก
ปอกว่าหาซากะเชียก็ไปแล้วนะ
ก็สองวันที่สอง วันที่สาม
เด้อ
4 โมง
เนาะเอาไปเป็นนี่บ่เดี๋ยวเอาเลยเงี้ยเด้อ
ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
เอาเลยเงี้ยนี่ เขาใช้
ครับครับ
เดี๋ยวเอาชนยันกันมาเข้าชาลีนั่นนะ
ใช่โทรมา
แล้วบ้าก็จะแต่เยียบอย่างที่จะกันมาไม่เท่านี้นะ
ผมยังเปิดเลย
แล้วแต่
มาติกลา
150ปุ่นอ่ะหาเมียไปตัว
เพราะว่าผมเคยกิน
เมียไปเชียร์นี่ก็จะได้
อาจจะไปก่อนด้วย
ไอ้หมี มึงไปมึงลิชาก่อนนะเว้ย
โอ้
กูจะตามไปแต่จอร์จกูได้ลีเคเลยเนาะ เดี๋ยวบ้านเราไปช่วยพวกไว้
ที่จะ
ที่ชาแล้วเนาะเว้ย
พันนี้
เดี๋ยวบ้านเราไปช่วยพวกไว้วิ่งมาอย่าแค่กี่ ลูกจอปลาช่วยไปนี่แค่ได้แค่ตรอเลยแค่เพี้ยนเนี่ยคันนี้เอาขอละลิ
อ๋อ
ปัจจุบันกว่าเหรอเหี้ยปัจจุบันมือเหรอ
บ้านเจออะไรแต่ไม่ไปเลย
เนี่ย
บ้านเจออะไรแต่ไม่ไป
เนี่ย
เนี่ยคนเหรอจะมุ่งคนเหรอ
ให้มากินเนี่ย
กินแฮมเบอร์เกอร์นั่นแหละอยู่เมืองนอกเมืองนานี่จะกินของอี
อ๋ออยู่เมืองนอกว่ะ
ปีกมาจาก阿拉斯加พุ่นอ่ะ
ชนะแล้ว
เออมันเป็นที่หูจักเข้าน่ะ
เอาดูวิวกันเลยชกกินเอาไว้
หูจักตะแฮมหรือว่าอย่าง
ที่อยู่ที่ไหน
เฮ้ยอยู่ไรเมยไงฮ่องกงว่างอย่างพ่อกับบินมาแล้วดู จะกินได้ทุกอย่างฮ่องกงอะ
ไปฮ่องกงมาหลายปีแล้ว
เอ๊ะกูว่าพอได้ยาแล้วที่ไหนปวดภาษายาแกเลยป่ะ
ก่อนก่อนแต่ก่อนแก่อยู่นะ
สบายแม่กูเลยเข้าไปอยู่นะนะโอ้โหไม่ต้องเสียเงินกันมาเลยหาเนี่ย ดีมากเลยแม่เนาะ
ตี
ไปเนี่ยแม่ไปบอก เข้าแหมด้วย สองเตือนที่สองนี่บอกมือไปได้เลย
บอกป้า
เดี๋ยวเอาขี้ขวาล่ะ
ไปเลย
เย่ เอาขี้ขวาล่ะ มันไปแล้วจะดอกเบื่อแล้ว
อะไรเลย โอ้แต่กว่าเนี่ย
อย่างถ้า
แม่เราเนี่ยที่ดูอะไร
เราเคยเข้าเอี้ย
ยังทีนี้เลย
มีตลอด ไอ้จูว่าบ่มีเนี่ยแบบเที่ย มี
เราขอเช็คได้เลยเนาะ
นิ้วกดไปปุ๊บขึ้นปั๊บไอ้เลยอ่ะ
ขึ้นงอมเหรอ
ประวัติเสียแล้วแต่เสียมากเลยนะเนี่ยอย่างที่ได้ ไปสมัครงาน เสียมากที่ได้ใช่ไหม
สมัครอย่างงาน มันต้องลงนายก
ถ้าเป็นบริษัทนี่นะที่ได้แล้ว
ยัง
เคอรี่อ่ะแค่เคอรี่อ่ะ ตรวจประวัติย้อนหลังนี่หมด
พูดถึงนะ ถ้าเป็นพวก แค่พวกเสพแบบมันเหมือนหน้าบล็อกขนาดนั้นนะพวกไอ้ที่ว่าใช้ความรุนแรงพวกนั้นจะบล็อกขนาดนั้น
จริงๆมันต้องเป็นป้นค่าต้องเป็นเผาบ้านเผาเมียงกันอันนี้แบบที่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนก่อนนะ
มันหน้าขนาดนั้น
ถ้าเผาบ้านเผาเมืองกับเสื้อแดงเสื้อเหลืองเสื้อเหลืองกัน อันนี้มาเกี่ยวเลย เอาแล้วก็แล้วไปเลย
ขึ้นไปเรียนเมื่อเมาหน้าสบาย
อาศัยว่าเต็มที่นะ
พออู้พอลงได้แล้วที่ไหนต้องบอกตัวเด้อพอละ ยังเล่นยังไม่ลายเหรอ เมาเกินนี่ไงป้ากันอู้ไปเลยอ่ะ
ตอนไหนวะ
นอกเลยอ่ะเพื่อนไปเล่นด้วยกันแหละในคือวง
ไปที่พี่นั้นยังอยู่เหรอ
วงชอบโยกันคือวงชอบอ่ะ
พี่นั้นยังอยู่เหรอ
เนี่ยไปเลยลูกแควโอ้ยตาเนี่ยลูกแคว เรื่องอะไรวะเนี่ย
อ๋อเอ
เอกีตาร์ให้ไงตอนนั้น ไม่มีวงเลยให้มันช่วย
อู้อย่างไป
โอ้ยจำไม่ได้อู้แยงกันอยู่
อู้จะไปเอเทียหรือเขาเฮฮาไปอู้ต้องสักเขาเศร้าอะไรว่า
แล้วก็เล่นเพลงม่วนให้มันฟังไงอะไรมัน
เห็นน้อยเขาจะไปแขวนคอตายแล้วแต่อ้วน
แล้วเอ๊ะรอบหน้าบอกอู้อย่างแบบยังแล้วร้องเสียลงเลยป่ะ เปิ้ลปีนี้เปิ้ลบ่มีเลยนะหลายปีแล้วนะที่มีแล้ว
กี่ปีแล้ว10 ปีแล้ว
โอ้เกือบแล้วกะเกือบ10 ปีแล้ว โอ้แล้วนี่มันนะคนนักเว้ย
ถ้าจำได้คือห้องเพลงอย่างว่าแมนอย่างว่าแมนของไอ้ฟังนักเรียนนั่นน่ะ
นี่หากำลังไปหาตีกลองเลย
เอเล่นเบสวงเหรอ
อยู่ด้วย
แต่เขาเหรอ
อยู่ที่ชุดที่เจ้าคำเนี่ย
มันเล่น
ไอ้เซอร์กับอยู่นั่นอยู่อ่ะ
เซอร์มันตาย
เอาไป
มันตายที่อ่ะ
มันห้องปีนั้น
ที่ตลอดตลอดที่นั่นมู
แล้วหลังปีนั้นมันก็ตาย
สไตล์อะไร
แกเอนเตอร์เทนโคตรดีเลยยืน
อ๋อมาเป็นตัวก็ได้เจ๊
คนพ่อก็ตึงเนาะ
คืนห้านี่ที่ มันไปเปลี่ยนเตียว
ต้องเลยเดี๋ยวเนี่ยก็
แกงกันเราก่อยเลย
ขี้แตกใส่
รีบเปลี่ยนเลยว่ะ
มันโอ้ ผมแบบเป๊ะแล้วป่ะ น้องไอ้นุเขาแบบเป๊ะแล้วป่ะ
ห้องน้ำก็ได้บะหมี่เนาะ
มันมีแต่มันมาตันแล้ว มันก็เลยไปเปลี่ยนที่ไอ้ อย่างของบ้านยาน่ะ
แน่นอนจ้ะอู้แบบ ขาล็อกของแต้นะอู้แบบ นี่เนาะ แล้วก็ไม่หาอะไรอยู่พอ
ทำเอาหน้าเขาก็มีความในใจนะ
สักแก จะเรียนแบบเปิ้ลว่าไงกะไหนได้ต้อง
เราต้องป่วยดิ เราต้องป่วยอ่ะ มันเลยดิ
ฮะ
ไปเลยเนี่ย
เลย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 
เลยก่อน
เลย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 กี่จะบ่มันบ่แล้วว่า ที่มันเลยปช่วยผมว่า
ก็มาบ่มีบ่
ก็มามีไว้ด้วย
ก็มีแบบ
3 โมงเบอร์บ่
3 โมงแล้วอะ
ปที่ยังเดี๋ยวปอมีทีวีเลยเนาะปอมีทีวีเลยเวลาเด้อ เอาไปปกติต่อตาเนาะเลย เอาไปปะตาละกาปูวีเลย แต่หาเนี่ยเด้อแต่เซบามือเพื่อเด้อดีดอเลยเนาะเลอะเอาไปมือเรือใช้พวกพอเลยเนาะต่อตาโคตาเคลีที่เนี่ย เด้อหาเนี่ยเด้อกันเลย ลีลาเลอะมือเรือใช้สวอปเพีย พวกที่เนี่ยเด้อเฮ็ดตุลีเนาะแล้วมือเรือใช้เนาะ ว้า พอควาซา <laughs> จากกันหรอตาเดือตาพอเลยพวก แล้วมันโดยใช้เพียนะพวกว่า โอเคพวกว่าที่นี่เรื่อยแล้วครับพี่เจ็บพอเลยเนาะ ก่อนเลย ลอง แต่หาใหญ่เฮลีลาเริ่มมือใช้เพียเนาะ แกพวกว่าปว่าแบบ มันน่ะไปเลย โลกเวคอนเสิร์ตนะปเตอร์โดบ้าเลยเอาไป ตากมูดเอาไป ปญอโดว่าโตโอละดะคนเนี่ยเอาไป ตื่นเลยไปโลกเวคอนเสิร์ตโลกเว ตาสาวิว่าเดเอาไปโตโอละมันวิสาจุละเอาไปโอเคเลย เอาไปปอมยทีวีดะ ไปเลยจ่อละตาก็ตาเคยวีดะไป ปตากระเตอเราเป็นเนี่ยละเนาะเดี๋ยวปกที่ดอลลาร์ละกินบลอดอยากชอบไปบ้ากว่าได้พวกก็ได้10หรือ10พวกกว่าได้พวกก็ได้แล้วเนาะเที่ยวแต่ละกินบลอบ๊ายบาย